แล้ววันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับ ที่เราจะเริ่มกินเจกันแบบจริงๆจังๆนะครับเอ่อวันนี้ก็จะทำ เป็น เอ่อจับฉ่ายทำมาแล้ว วันนี้จะทำเป็นเอ่อก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วครับเดี๋ยวมาดูเครื่องปรุงครับนี่ครับ เครื่องปรุงผมก็มี เอ่อเหมือนเดิมนะครับโปรตีนเกษตรเห็ดหอม ตั้งฉ่ายครับอันนี้เพิ่มตั้งฉ่ายมานะครับ แล้วก็ แครอท คะน้าเส้นใหญ่ถั่วงอก ถั่วงอกตามทันไหมครับกล้องตามถั่วงอกแล้วก็ กะหล่ำปีฝอยครับ เดี๋ยวเราก็ ทำผัดซีอิ๊วง่ายๆครับ ก็ทำผัดซีอิ๊วอะไรที่ไม่ต้องใส่ก็คือเนื้อสัตว์เราไม่ใส่ก็ที่เหลือเราใส่ได้หมดเลยผัดซีอิ๊วมันก็ เครื่องปรุงมันก็จะกึ่งกึ่งเจเหมือนกันครับไปเลยครับเดี๋ยวเราไปทำผัดซีอิ๊วกันครับไปครับ ผมเอาตั้งฉ่ายลงไปผัดครับ กับ โปรตีนเกษตรแล้วก็เห็ดหอมครับ เดี๋ยวเปิดพัดลมดูดอากาศครับมันจะมีเสียงหึ่งหึ่งหึ่งหน่อยครับ เราผัดอันนี้ให้หอมๆก่อนครับ ตอนนี้เห็ดหอมกับตั้งฉ่ายแล้วก็โปรตีนเกษตรเริ่มหอมแล้วนะครับผม จะปรุงรสเลยครับ ใส่ซีอิ๊วขาวครับประมาณสัก สองช้อนโต๊ะครับ จากกะเอานะฮะ แล้วก็ ซอสปรุงรสครับ สักครึ่งช้อนโต๊ะพอ ซอสเห็ดหอมครับ เอาสักหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วดำครับ ครึ่งช้อนโต๊ะครับ ผมจะใส่เต้าเจี้ยวนะครับเต้าเจี้ยว บางคนก็ว่า ผัดซีอิ๊วจะไม่ใส่เต้าเจี้ยวแต่ของผมจะใส่เต้าเจี้ยวด้วยนะครับ โอเคหนึ่งช้อนโต๊ะครับเต้าเจี้ยว แล้วก็ผัด นี่มันก็จะเป็นน้ำซอสนะครับ ผมเอาเส้นใหญ่ลงเลยครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยครับ ตอนนี้เส้นเริ่มได้ที่ครับ ผมใส่ ผักคะน้าลงไปครับ คะน้าเริ่มสุกแล้ว ผมใส่น้ำตาลครับ ก็ ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งแต่ไม่พูนนะครับ แล้วก็กะหล่ำปีครับ แครอทครับ แครอทหั่นฝอย นี่ก็ผัดให้เข้ากันครับ ผมไม่อยากให้มันสุกมากไปนะครับ ผักนะครับ จะให้มันกรอบๆหน่อย ผมใส่พริกไทยครับ จะเสร็จแล้วครับ สุดท้ายแล้วก็ถั่วงอกครับ เดี๋ยวผัดให้ถั่วงอกมันอวบๆแล้วก็ขึ้นเลยครับ กรอบๆ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ ผัดซีอิ้วเจครับ ใส่ผักหลายๆอย่างอร่อยครับ ได้ประโยชน์นะครับ เรียบร้อยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ผัดซีอิ้วเจ สวัสดีครับ